คำเตือน รายการนี้ขึ้นด้วยความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจบจบ
อัลโหลครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ แอดวี แอดวีเช่นเคยนะครับผมกับช่องสุรตานสล็อตนั่นเองนะครับผมก็ วันนี้นะผมแอดวีนะผมก็จะมาเล่นเกม Mahjong Ways สอง จากค่าย พี จี นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ แอดวีนะผมเอามาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวให้ไกลไปให้พ้นแถมจ้ามนะ เล่นเล่นหน่อยมุกหน่อย โอเคนะก็ผมก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามด้วยแล้วกันผมพูดไม่พลาดกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะจ๊ะอ่าฮะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันไปที่ bet ห้ากันก่อนเลย Let's go boy อ่า ไป เจ้าเก๋เกียร์หุ่น ไปโบเลย ไปสวย สวย แดงมาโอ้โห ยิ้มปูเยเป้ โอเค ยิ้มปูโยเป้ ส่วน Mahjong Ways นะผมในการเล่นนะครับก็ อันนี้ไม่มีซื้อเนาะ คือมันจะ อ่า ให้ อ่า ลง scatter สามตัวนะครับผมซึ่งเป็นไข่นะเป็นไข่มังกรมั้ง อ่ะ ผมคิดนะ เนี่ย เป็นไข่มังกรมั้ง น่าจะใช่ไข่มังกรแหละ อ่า scatter สามตัวนะผมที่เป็นภาษาจีนนะอ่าโอเค มา เราจะเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม ให้มันได้ทุนหน่อยสวย ถือว่าไหลดีนะแต่ scatter ไม่เข้าเลย โอเค ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ที่การเล่นแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็ผมห้าแล้วก็สิบ bet สิบ bet สิบไม่ลงเหลือ bet เก้านะ bet เก้ามา bet เก้ามาไหม มา bet เก้ามาอยู่ bet เก้ามา สวย bet เก้ามา โอ้โหวิ่งอยู่ข้างบนอ่ะ ถือว่ามันโอเคอยู่นะเพราะว่า พวกนี้นะผมเวลาจะทำทีมัน ใช้เวลานะ ในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้มัน สุดยอดในตองอูเลยอะ เวลาจะเล่นทีอะ อือฮึ โอเคครับผมห้าร้อย เก้าสิบแปดบาทจุดห้าสิบตังค์โอเค ไป bet สิบ โอ้โห bet สิบไม่เข้าเลยอะ เอ้าเรียบร้อยเห็นมาบอกแล้ว bet ยี่สิบ เห็นว่าวิธีการไล่ bet ครับเราไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลง ไป มังกรโผล่มาอย่างนี้ขอแบบเต็มเต็มเต็มคาราเบ้หน่อย รอบหนึ่งไปแล้วสองรอบผ่านไปรอบสามยังเหมือนเดิมรอบสี่นี่ไม่ควรละอ่า รอบสี่นี่ไม่ควรละ อ่า สวย อย่างนั้นแหละ โอ้โหโอเคเก้าร้อยยี่สิบถือว่าแจ่มแมวแมวแมวเต็มคาราเบลเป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 ล เฮ้ย โอเค เยี่ยมเบ 三角研究度ชูมเน อ่า โอเคเฮ้ย เบรกยี่สิบน้อยๆมากเลยนะ ว่าท้ายมีเทอร์โบเชื่อไหม มาสวยๆสวยงามแบบนี้ โอ้โหจังฉิงตู้ เบรกยี่สิบถือว่าได้น้อยนะครับผมบอกให้ สี่ร้อยเก้าสิบสองบาท ไป เชียวเบ้ โอ้โห เกลือคว่ำ แหกโค้งเลยเลยนะเนี่ย เพิ่มเป็นห้าสิบครับ สวย อุ้ยแบบนี้เต็มแถว เออ ข้างนอกยังดีกว่า <laughs> ข้างใน โอ้ยเจออย่างนี้ท่อ แล้วผมท่ออ่ะคุณอ่ะยุทธ ผมท่อจัดเลยอ่ะผมเจออย่างเงี้ยจริงผมบอกเลยว่าแบบคือแบบมันท้อมากอ่ะ <laughs> โอเค super mega win มาแล้วฮะอ่าจังหวะนี้โอเคอยู่ let's go boy เฮ้ย โอเคนะผม สามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทจุดห้าสิบสตางค์แล้วกันนะฮะอ่าโอเค ต่อไปเราจะเพิ่ม เราลดหน่อยดีฝ่าเบสสี่สิบพอ หนึ่ง สองสวย เราต้องไล่ bet นะครับไล่ bet ไปเรื่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับไล่ bet ไป อ่าไล่ bet ไปไล่ bet ไป โอเค Big Rings โอเค ถือว่าโอเคอยู่ โอเค bet หกสิบ bet หกสิบมาไหม สวย สวย ลูกจุ้งลูกจุ้ง โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะผมโอเคอยู่นะเจอแบบเนี้ยเจอแบบนี้คือแบบโอเคมากๆเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ครับผม ไม่เข้า scatter ไม่เป็นไรนะผมขอให้แตกนอกก็พอเอ้ยไม่ใช่เออใช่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  นั่นแหละรู้นะว่ายุนคิดอะไรอ่ะยุนคิดอะไรกันอยู่อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้อยู่ เฟี้ยวอยู่นะ เราจะลด bet ไปก่อน ลด bet ไป เหมือนเบ็ดสิบไม่มานะ มาวะ มาวะ โอเคมาอยู่มาอยู่ มาอยู่นะมาอยู่นะ ถือว่าเฟี้ยวเลยแบบนี้เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวจัดเฟี้ยวเนาะเฟี้ยวงอมะพร้าวไหวมะพร้าวแก้วแล้ว โอเค เจ็ดสิบที่หนึ่งหนึ่ง สองสวย มา ซันเดย์เกียร์หง เชียวดงเชียวดง <laughs> โอเคไหล เออไหลไป อย่างนั้นแหละ สวย อืม สวยงามเลยแบบนี้ เฟี้ยว เฟี้ยวหนักมากอันนี้เฟี้ยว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  ถือว่าเฟี้ยวพอตัวเลยแบบเนี้ย โอเคถือว่าเฟี้ยว เฟี้ยวจัด แจ่มแมวแจ่มจันเมืองพิจิตรอ่ะผมบอกเลยว่าแมวอ่ะแจ่มแมวเลยอ่ะร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มาอะไรเงี้ย ไปต่อ สวย โอ้โหมันไหลดีเว้ย วันนี้มันไหลดีเว้ย เป็นเจ็ดสิบไหลดีเว้ยเป็นสิบไม่ได้เลย โอ้โหนี่คือไหลดีจัด ถือว่าโอเคเลยอ่ะ มันเอาใครเลย อายุธ <laughs> โอเค ไป กดไป สวย ไหลต่อไป ไหลต่อไป ไปอีก อ่าโอเค เอ๊ เลขห้าดีกว่านะ ไป สวย scatter สวยงาม scatter ลงว่ะคุณดู bet ห้าสิบว่ะ scatter ลงว่ะ ไป มา สวยๆแบบเต็มคาราเบลหน่อยนะ มา อย่านิ่งอย่านิ่ง สู้เดย์ ยัมเบย์ ชูเดเบย์ บัมเบย์ ภาษาอะไรมัน นั่นภาษาจีนนะตีน จีนแช่เหาฮะเหาแช่งโจดงเจิ้งลึงเจ๋อ โอเคนะก็ ไหลไป อือหือ มันไหลดิ มันไหลโอเคเลยนะ ที่ห้าปากไม่ได้อะไรผมหาวครับหาว โอเค ทีหนึ่งไป สองหมื่นเจ็ดละ โอ้โหวันนี้ได้ละชาบงชาบูนะ โอเค โอเคนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดติดตามแอดวีไปด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะเจอแอดวีในช่องไหนนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ